นะคะทุกคนแพรมากับคุณเคนนะวันนี้สำหรับคนที่ถามแพรมาว่าบ้านราคา2
ครับ
ล้านต้นๆมีไหมหลังนี้เลยนะคะเป็น บ้านเดี่ยว
ครับลิลลี่ครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำมีห้องรับแขกและห้องครัวให้พร้อมเลยครับ อยู่ที่2,570,000ผ่อนเดือนละ20,000ตลอดเลยครับ15ปีก็ได้บ้านเลย
แล้วเดี๋ยว
พร้อมเฟอร์เปล่าเคนพร้อมเฟอร์เปล่า
พร้อมเฟอร์นิเจอร์
ไม่พร้อมไม่พร้อมครับ
อ๋อไม่พร้อมเฟอร์นิเจอร์ก็คือเป็นบ้านเปล่า
แต่แถมครัวเท่าไหร่
ครับแต่แถมครัว50,000ครับก็คือมีครัวพร้อม
โอเคเดี๋ยว ไปดูข้างในกันเนาะ
ครับ
คน ตอนนี้มาอยู่หน้าบ้านเนาะหลังนี้
570,000
2,570,000นะแต่พาเข้าไปดูข้างในนะ หลังนี้จะเป็นบ้าน สไตล์แบบว่า อังกฤษนิดนึง หลังสีขาวๆ แต่อันนี้ยัง ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะเป็นบ้านเพิ่งจะสร้างเสร็จทุกคน ก็จะยังข้างนอกยังจะ ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่แพรจะพาไปดูข้างใน เดินช้าช้า
เพิ่งเสร็จเลยครับเตรียมส่งมอบครับ
หลังนี้เพิ่งเสร็จอันนี้มีเจ้าของแล้วนะ
ครับ
เป็นบ้านสั่งสร้างก็จะมีแบบว่า
อันนี้โซนห้องรับแขก
อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกฝั่งนี้
อีกด้านก็จะเป็นโซนห้องครัว
กระเบื้องในบ้านนี้เราเลือกสีได้นะคุณเคน
ใช่ครับเลือกได้ทุกอย่างเลยเลือกสเปคของที่จะเป็นกระเบื้องหรือ detail อื่นๆก็ได้สีภายในก็ปรับเปลี่ยนได้
ก็คือส่วนที่เลือกไม่ได้ก็จะเป็นภายนอกแต่ว่า
แค่ภายนอกให้เหมือนกันทั้งโครงการ
ภายในคือเราจัดการเราเลือกได้ทุกอย่าง
ห้องน้ำก็เลือกได้
อันนี้ก็จะเป็น
ห้องนอนเล็กครับ
ห้องนอนเล็กก็จะมีห้องน้ำข้างในตัวอ๋อนี่ห้องนอนใหญ่
อ๋ออันนี้ห้องนอนใหญ่ครับ
ห้องน้ำในตัว
ครับแล้วก็นี้เป็นห้องน้ำแขก
อันนี้ก็ห้อง น้ำแขกนะ
ครับแล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนแขกอีกห้องหนึ่ง
ห้องนอนแขก สวยงาม ก็คือหลังนี้เป็นบ้านที่มีเจ้าของแล้วถ้าใครอยากได้ก็จะเป็นคือ
สั่งสร้างมา
สั่งสร้างมาทำสัญญาจองทำสัญญา ออกแบบ
แล้วก็ดาวครบปุ๊บเราเริ่มสร้างให้เลยแล้วก็สร้างก็ใช้เวลาประมาณ8-10 เดือนสร้างเสร็จสามารถเข้าอยู่ได้เลยแล้วก็ผ่อนกัน ตกผ่อนเดือนละ20,000 บาทเองครับก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้แล้วในหัวหิน
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆ
บ้านเริ่มขึ้นเยอะแล้วทยอยทยอยตามกันมาครับลูกบ้าน
คุณเคน
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจนะ ติดต่อไปมาคุณเคนมี
ใช่ครับ add ไลน์ไปที่คุณแพรแล้วก็คุยสอบถามกับคุณแพรแล้วให้คุณแพรส่ง contact มาได้เลยครับก็จะมี ส่วนลดพิเศษแล้วก็แถมทองให้ด้วยครับ
ใช่ถ้าใครบอกว่ามาจาก YouTube ช่องของแพรวานะ จะได้ส่วนลดแล้วก็จะได้รับทองคำ1 บาทนะ
ครับ
แต่ต้องเซ็นสัญญาซื้อบ้านวางมัดจำไว้เรียบร้อยก่อนนะไม่ใช่ว่าซื้อปุ๊บเอาทองเลยไม่ได้นะคะ โอเค
ครับ
นั่นแหละไปก็จะให้ดู แล้วเดี๋ยวไปจะพาไปดูรอบๆโครงการเนาะ จะได้เห็นในสไตล์บ้านเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้แหละเหมือน
ครับเป็นสไตล์ colonial ครับ เหมาะสำหรับบรรยากาศหัวหินแบบนั้นก็เป็นแบบว่าสร้างเสร็จครับ
แอบนั่นเหมือนอย่างนั้นอย่างนั้นเห็นไหม สวยงาม
อ่า
ตอนนี้ขายไปโครงการนี้ขายไปแบบว่า 60หลังแล้ว
60หลังจาก 90หลังครับ
ก็ 70% ได้เนาะประมาณ 70%
ครับขายไป70%แล้วครับ
โอเค ฝั่งนู้นกำลังก่อสร้าง
ด้านนู้นก็กำลังสร้างอยู่
ขายจริงนะคะทุกคนดูมีก่อสร้างอยู่
บ้านใหญ่ครับ บ้านใหญ่จริงๆตรงนั้น
บ้านใหญ่ฝั่งนู้นจะอยู่เป็นไซส์ L เนาะ ไม่ใช่สิทรง L
ทรง L ครับเป็นไซส์ใหญ่เลยตรงนั้น
โอเค ใครสนใจก็เดี๋ยวแพรทิ้งไลน์ไว้ข้างล่างนะคะทุกคนแล้วก็ add มาถามรายละเอียดเผื่อใครอยากจะเข้ามาชมโครงการ ก็แพรจะนัด คนที่โครงการไว้ให้เนาะจะได้มา
เดี๋ยวทางผมช่วยดูแลเองครับ
จะให้คุณเคนเนาะสุดหล่อประจำโครงการ
ครับ <laughs>
จะดูแลให้นั่นแหละถ้ามีอะไรเดี๋ยวแพรทิ้งไลน์ไว้ข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวมาดูอยากมาดูก็จะได้ติดต่อมาโอเคคลิปนี้คุณเคนลาไปก่อน
ครับ สวัสดีครับ